สวัสดีค่ะ อยู่กับทิชาพัชรวรรณในช่วง Gossip Star บันเทิงนะคะ วันนี้เรามาเริ่มต้นกันด้วยอะไรที่แบบสวยๆ งามๆ กันก่อนเลยดีกว่าค่ะ กับ 30 สาวงามจากเวที Miss Universe Thailand 2021 นะคะ กับรอบ Preliminary นะคะ ที่บอกเลยว่าแต่ละคนเนี่ยสวยออร่าพุ่งเลยทีเดียวค่ะ เข้าโค้งสุดท้ายของการประกวด Miss Universe Thailand 2021 นะคะ กับการประชันความงามของผู้เข้าประกวด 30 คนสุดท้ายในรอบ prelim ค่ะ ที่จัดขึ้นเมื่อเย็นวานนี้ที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติ นงนุชพัทยาจังหวัดชลบุรีนะคะ ผ่านการนำเสนอเนื้อหาสไตล์ Beautytainment สาระความงามแล้วก็ความบันเทิงที่เต็มรูปแบบ ครั้งแรกของการประกวดนางงามในไทยเลยค่ะเริ่มต้นกับการประชันรอบ prelim นะคะ ด้วยชุดไทยประจำชาติในธีมชุดผ้าไทยร่วมสมัย ที่สาวงามเนี่ยต่างก็ได้โชว์ความงดงามของผ้าไทย ด้วยลีลาที่สวยสะกดทุกสายตา ต่อด้วยการแข่งขันชุดว่ายน้ำค่ะ ที่ความพิเศษที่สุดในรอบนี้นะคะ ก็คือได้รับเกียรติจากอแมนดา ชาลิสา ออบดัม Miss Universe Thailand 2020 ที่ลงมือออกแบบชุดว่ายน้ำร่วมกับทีมงานค่ะ ในคอนเซปต์ Power of Passion หรือว่าสตรีผู้ทรงพลัง สู่เส้นทางแห่งชัยชนะนะคะ ซึ่งก็เป็นธีมหลักในปีนี้นั่นเอง สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของผู้หญิงทุกคนที่ต้องการคว้าชัยบนเวทีค่ะ นอกจากนี้ยังมีการเปิดตัวมงกุฎ Miss Universe Thailand 2021 จากแบรนด์โมอวาดนะคะ จิวเวลรี่หรูชั้นนำระดับโลก โดยมงกุฎเพชรได้ถูกเจียระไนขึ้น ภายใต้คอนเซปต์ Flame of Passion ประดับด้วยพลอยสีเหลืองอำไพบุษราคำแล้วก็เพชรอันล้ำค่า ที่คู่ควรกับสตรีผู้ทรงพลัง เพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้เลยค่ะ 24 ตุลาคมนี้ ร่วมลุ้นพร้อมกันนะคะว่าสาวงามคนไหนจะคว้ามงกุฎปีนี้ไปครองค่ะ